ครับ สถาบันบำราศนราดูรรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงครับในท่านนายกได้ ถูกต้องครับ ขออนุญาตนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรี เยี่ยมเยี่ยมผู้ป่วยครับเห็นว่าแต่ละวันที่เข้ามานี่ สีแดงนี่จะเป็นคนไข้ที่มีความเสี่ยงสูงที่บำราศเราจะทำที่เราเองและ confirm ด้วยสถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่กรมกรมวิทยาศาสตร์ครับเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลครับ
เป็นไงปลอดภัยไหมน้ำผงกระดาษมีพอไหม เออช่วยกันประหยัดประหยัดด้วยกันแล้วกันเนาะไม่งั้นมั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 นยังไงมันกระเทือนทั้งสองข้างอ่ะข้างประชาชนกับข้างพ่อหมอใช่ไหมไม่รู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหมก็ตรวจก่อนใช่ไหม ดีละดีละจะเจออะไรไหมไอ้ไข้
ทางนี้เปิดทางเลยนะครับเดี๋ยวออกทางนี้นะครับ
ขอเป็น
ครับ
นี่ไงป่วยไข้เปล่า ยังนะขอให้ไปเป็นนะ
ครับ
ให้กำลังใจทุกคนที่เข้ามาวันนี้นะ
ครับ ครับขอความขอโทษครับท่าน
นัทพงศ์
วันนี้ท่านนายกมาเยี่ยมนะคะเดี๋ยวคุยกับท่านนายกนะคะ
สวัสดีนัทพงศ์เป็นไงบ้าง สวัสดีเป็นไงบ้างวันนี้ วันนี้เป็นไงอาการเป็นไงรู้สึกว่าเป็นยังไงไม่สบายอะไรยังไงเล่าอ่าคราวนี้ก็ก็ก็คุยกับหมอแล้วนะก็ยังสามารถจะดูแลได้อยู่โอเคอย่างอื่นไม่มีอะไรก็นายกก็มาให้กำลังใจช่วยนะกำลังใจช่วยนะหายเร็วๆนะ นะใช่ไหม นะ โอเคพักผ่อนไปก่อนนะจนกว่าจะหายดีนะพยาบาลแล้วแพทย์ไม่ได้เหรอ
ได้ครับอาจารย์ครับรวมร่วมกันนะเราเราเป็นทีมเดียวกันนะฮะครับ
แบ่งกันนะแบ่งกันนะ ที่ได้ไม่ใช่ของกำลังใจจากนายก
ครับ
แต่เป็นจากรัฐบาลครม
ครับ
ประชาชนคนไทยทั้งประเทศฝากความหวังไว้ที่พวกเรานะ สวัสดีทุกคนนะ
สวัสดีครับ
ห้องอะไรนะรองนายกท่านรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขก็ให้ความห่วงใยกับท่านเสมอเล่าให้ฟังว่าไอ้ทำอะไรกันบ้างเหนื่อยแค่ไหนอะไรยังไงวันนี้ก็ขอเรื่องของการดูแลบุคลากรแล้ว แล้ววันนี้กำลังอารมณ์ดีๆอยู่แล้วเดี๋ยวจะดูแลให้นะ เห็นรอยยิ้มแล้วก็แบบใจอ่อนนะ อ้าวว่ามา
เป็น Incident Commander ในเหตุการณ์เรื่องของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
มาตรการเดียวบางทีมันมันไม่พอหรอกมันต้องหามาตรการเสริมมาตรการอะไรไปช่วยด้วยใช่ไหมวันนี้ ก็เพียงแต่ใครไม่ชอบนายกบ้างไหมเนี่ย
ใครพอใจนายก
เห็นรอยยิ้ม ไม่ได้บ้ายอนะ ดูหน้าซื่อๆอย่างเงี้ยรอยยิ้มแบบเนี้ย จะหลอกลวงเรากันทำไมหลอกให้คนรักทำไม หลอกให้คนรักคนหลงมันไม่ใช่ไม่ใช่ฉัน เพราะฉะนั้นปากบางทีก็พูดแรงมานิดนึงขอโทษด้วยแล้วกัน เป็นไงบ้างอย่างอื่นก็ได้กลับบ้านกันบ้างใช่ไหมกลับบ้านอยู่แล้วใช่ไหมมีเวรใช่ไหม
ครับ ที่นี่
เออ
มีแบ่งเวรยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็จัดเป็นเวรไปเนาะ
กราบเรียนท่านนายกรัฐกระผมนายแพทย์วิทูลอนันต์กุลผู้อำนวยการกองสาธารณสุข ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองนายกทินชาญวีรกุลกล่าวต้อนรับและ
ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขทุกคน รู้สึกยินดีมากครับที่เป็นขวัญกำลังใจของพวกเราในวันนี้ พวกเราที่อยู่ในห้องนี้ตลอดจน เพื่อนข้าราชการ ยืนยันกับท่านนายกรัฐมนตรีว่าพวกเราได้ทำงานอย่างสุดความสามารถนะครับในการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของคณะท่านโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ผมขอเรียนยืนยันแน่นอนครับว่าพวกเราจะจะยิ่งมีขวัญกำลังใจที่ดีมากขึ้นนะครับก็ขอ
ช่วงเวลาที่ผ่านไปจนถึงวันนี้นะครับทั้งในส่วนของรองรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขปลัดกระทรวงผู้ว่าการจังหวัดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผู้ว่าการโรงพยาบาลและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับตลอดเจ้าหน้าที่ฝ่ายสาธารณสุขทุกคนนะครับ สามสี่แห่งทุกคนก็มีความผมมีความรู้สึกว่าทุกคนกำลังมีขวัญกำลังใจดีอยู่พอสมควรโซเชียลอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าองค์กรองค์คาพยพทั้งหมดในการแก้ปัญหาโควิดเนี่ยมันจะต้องมีหน้าที่ในการดูแลประชาชนขณะเดียวกันก็ดูแลตัวเองครอบครัวเองให้ปลอดภัยไปด้วยนะครับ
แนะนำช่วยเหลือกันตลอดครับท่านนายกครับ
ขอบคุณนะยินดีที่ได้ได้ยินจากผู้ว่าอย่างนี้นะถือว่าเป็นตัวแทนทุกส่วนราชการกับผู้ว่าได้ใช่ไหม นะทุกส่วนราชการที่ทำงานกันท่านผู้ว่านะร่วมมือที่กันและกันต่อไปนะพวกเราจะได้ไปด้วยกันนะ ชาวบ้านประชาชนได้พอใจมีความรู้สึกที่ดีนะชลบุรีบ้านเก่าฉัน ต่อไปมีปราจีนไหมปราจีน ปราจีนก่อน
ท่านครับ ครับ กราบเรียนท่านพระท่านนายกรัฐมนตรีครับจังหวัดปราจีนวันนี้มีความพร้อมครับที่จะเตรียมการรับโควิดครับ
นะ
ครับ
นะปราจีนนะเคยอยู่มาหลายปีเลย
ครับ
ผมก็คนสองผมคนปราจีน
ครับครับถูกต้องครับท่านครับ
ไปนะเป็นการดูแลประชาชนในพื้นที่ด้วยนะ ขอบคุณจากต่อไปโคราช โทรแล้ว นะเพราะว่าเป็นเป็นเป็นแหล่งที่คนเข้ามาเนาะเออดูแลเรื่องความสะอาดความสะอาดให้พร้อมแล้วกันนะจ๊ะ
ครับครับผมครับ ครับผมครับ
ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณามาเป็นขวัญกำลังใจให้กับเราในวันนี้ ต้องยืนยันว่ามีความหมายกับการทำงานของพวกเรามากครับ พร้อมครับครับขอบพระคุณครับ
วัดไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าวัดไม่พร้อม เรื่องเรื่องค่าเครื่องอะไรผมดูแลให้นะก็ขอให้ทยอยทยอยดูแล้วกันบางทีเป็น
เป็นสิริมงคลสืบไปขอเรียนเชิญครับ
ให้พระปกป้องไปถึงผู้ว่ากับประชาชนทุกจังหวัดด้วยนะจ๊ะนะ